สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องอู๋นำไชย Channel ทุกท่านครับผม คลิปนี้ครับอู๋นำไชยกะมีแนวทางตัวเลขของอ่าแม่ศรีเนาะครับมานำเสนอให้ เอฟ ซี ทางช่องครับ หลังจากลงแนวทางตัวเลขแม่ตากฟ้าไปที่เรียบร้อย แม่ศรีเพิ่นกะมาต่อทันทีครับ อู๋นำไชยกะลงมาอัดคลิปอยู่อ่าวัดนี่แหละครับท่านผู้ชมมาหลังบ้าน มาพร้อมกับธงชาติไทยครับผม นี่แหละครับลมเย็นๆครับมื้อนี้ก็นำข้อมูลตัวเลขของแม่ศรีมาให้ เอฟ ซี ครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณแม่ศรีนะครับที่นำข้อมูลตัวเลขมาแบ่งปันให้ เอฟ ซี ทางช่องทุกท่านครับก็ขอให้สุขๆมั่นๆนำกันเด้อครับผม วันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ นี่แหละครับใกล้เข้ามาแล้วครับมื้อนี้วันที่ ยี่สิบแปด อีกอ่าบ่กี่มื้อครับผม ประมาณ สามสี่ มื้อนี่แหละครับก็ฮอดวันที่หนึ่งเลขสิออกก็ให้ เอฟ ซี ทางช่องได้พิจารณาเบิ่งนำกันครับ แนวทางแต่ละเซียนแต่ละสำนักมันแม่นมันตรงกันบ่หรือจั่งใดพอจบงวดนี้แล้วอู๋นำไชยก็สิลงอ่าแนวทางตัวเลขลงเพจพร้อมครับผมให้ เอฟ ซี เข้ามาติดตามซะก่อนเนาะครับต่องวดอ่าวันที่หนึ่งกันยายนสิเริ่มลงครับผมตามต่องวดเทิง YouTube เทิงเพจครับผมก็ลงให้ เอฟ ซี ทางช่องเบิ่งตลอดครับผมนี่แหละครับทางเพจสิดีจั่งใดติครับก็สิเห็นตัวเลขเร็วไวจบคลิปเร็วกว่ากันครับผมจะใช้เวลาบ่ถึงนาทีก็บ่เกินบ่เกินนาทีครับท่านผู้ชมส่วนมากครับ ประมาณนี้ครับเอาใน YouTube เราก็แปดนาทีครบกำหนดเนาะครับ ฝากติดตามให้ในเด้อครับท่านผู้ชมนี่แหละครับออมนำโชคกะสิตามแนวทางตัวเลขลาวใน YouTube ไปพร้อมครับเอาหลากหลายเซียน หลากหลายสำนักครับเข้ามาเรื่อยๆให้ เอฟ ซี ทางช่องครับ พิจารณาเบิ่งนำกันเด้อครับผมลองเบิ่งงวดนี้มีเข้ามีหลุดครับนี่แหละครับลมเย็นๆเนาะครับท่านผู้ชมก่อนไปเบิ่งตัวเลขธงชาติไทยโบกสะบัดสุดยอดเลยครับนี่แหละครับเป็นไงแน่เนาะครับอยู่ทางบ้าน เอฟ ซี ฝนตกฟ้าครึ้มบ่ครับอยู่นี่ก็ตกซุมื้อฮอแต่ตกเช้าครับผมตกแต่มื้อคืนอู๋นำไชยไปอัดคลิปอยู่นาเนาะครับฝนก็ตกห่ำฝนรินๆจักหน่อยก็เลยได้กลับเข้ามาบ้านอัดคลิปสองคลิปสามอยู่วัดนี่แหละครับเอาลองเบิ่งครับคลิปแรกก็ลงสอสนามบินน้ำอ่าวิ่งบนตัวเดียวเพิ่นให้เจ็ดเนาะครับคลิปสองผมก็ลงแม่ตากฟ้าไปที่เรียบร้อยแล้วครับคลิปที่สามแม่ศรีครับนี่แหละครับผมก็สิตามทยอยเซียนที่เพิ่นนำข้อมูลตัวเลขมาให้ครับก็ เอฟ ซี ทางช่องมีแนวทางตัวเลขหรือว่า อยากเป็นสะพานบุญเนาะครับ ที่ฟังคลิปนี้อยู่ ก็สามารถคอมเมนต์เบอร์โทรหรือว่า ไอ ดี ไลน์ ใต้คลิปหรือว่าใต้เมนต์นี้ได้ เดี๋ยวผมจะแอด ไอ ดี ไลน์ เอฟ ซี ไป หรือว่าจะโทร หรือว่า เอฟ ซี ทางช่องอยากได้เบอร์โทรอู๋นำไชยกับ ไอ ดี ไลน์ ก็คอมเมนต์มาได้ครับ เดี๋ยวผมจะลงให้ ให้ เอฟ ซี อาจมีแนวทางข้อมูลหรือว่า อ่า อยากเป็นสะพานบุญ ผมสินำเสนอตัวเลขให้ นี่แหละครับ อยากระบุชื่อหรือว่า อยากเอาเป็นชื่อที่ คนบ่รู้จักเอาเป็นชื่อใหม่ๆก็ได้ครับ เดี๋ยวผมจัดให้ครับผม นี่แหละครับ เอามาเบิ่งตัวเลข แม่ศรีนำกันครับผม แม่ศรีครับ นี่แหละครับบรรยากาศ รอบๆวัดเนาะครับผม หลังจากฝนตกแล้ว สุดยอดครับ เย็นดี แม่ศรีมาแล้ว นี่ครับ งวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ แม่ศรีให้สามตัวบน เก้าหกแปด เก้าสี่ห้า สองตัวบนล่างครับ แปดเก้า แปดหก เก้าสาม หกสี่ ห้าสาม ครับ นี่แหละครับ เอฟ ซี ทางช่องมักกะจัดขัดกะผ่านครับผม เป็นเพียงแนวทางเนาะครับ นี่แหละครับ ลองเบิ่งครับผม ตัวเลขกะหลากหลายเซียนหลากหลายสำนักเข้ามา กะลองเบิ่ง สำหรับดับล่างเฉินหลงเพิ่นดับล่างเก่าเนาะครับ เป็นตัวเก่า กะ ถ้า เอฟ ซี บ่สนดับกะจัดได้เลยครับผม อยู่ที่ความมักความชอบ ที่ เอฟ ซี ครับผมลางเที่ยกะดับบ่อยู่ลางเที่ยกะดับอยู่ นี่แหละครับ อยู่ที่ เอฟ ซี อู๋นำไชยก็นำข้อมูลตัวเลขมาแบ่งปันให้ เอฟ ซี ครับผม ดับล่างเฉินหลงเพิ่นก็เพิ่งหลุด ไปงวดที่ก่อนๆเนาะครับก็ถือว่าเอาอยู่ งวดที่หนึ่งร้อยห้าสิบหกเพิ่นมาแล้วครับอู๋นำไชยก็ลงให้เป็นที่เรียบร้อย แคปหน้าจอแม่ศรีงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดได้เลยครับผม เพิ่นเพิ่งส่งมาให้อู๋นำไชยครับ งวดวันที่อ่ามื้อวันที่ยี่สิบแปดมื้อนี้แหละครับผมยี่สิบแปดสิงหาหกสิบแปด เอาลองเบิ่งครับ แคปหน้าจอ ไปเบิ่งนำกันได้เลยครับท่านผู้ชมหรือว่าสิจดเอาตั้งแต่ตัวมักตัวถูกใจ ลองเบิ่ง นี่แหละครับแนวทางตัวเลขนำมาแบ่งปันให้ เอฟ ซี ทางช่องทุกท่านครับ มักกะจัดขัดกะผ่านครับ เอาลองเบิ่ง เอฟ ซี ทางช่องมีเลขมักอยู่ในใจบ่ครับสำหรับแปดเก้า แปดหก เก้าสาม หกสี่ ห้าสามนี่ครับ ถ้ามักกะจัดได้เลยครับเพิ่นกะมาให้ด่วนๆนี่แหละครับ เอาก็ได้เห็นกันแล้วเนาะครับ บรรยากาศจะข้าวให้ เอฟ ซี ต้นมะพร้าวต้นนี้ก็ เป็นเอ็นๆเนาะครับท่านผู้ชม แต่ว่าก็สูงแน่แหละครับต้นนี้ อยู่ในบริเวณวัดนี่แหละครับ หม่องสำนักปู่ นั่งสมาธิก็อยู่นี่ ช่วงนี้ช่วงเข้าพรรษาเนาะครับ ปู่เพิ่นก็จำวัดดูแหน่เนาะครับช่วงนี้ เอาบุญเอาศีลเอาธรรมนะครับ ฝนฟ้าทางไปทุ่งไปนานี่ครึ้มมาเรื่อยเลยครับท่านผู้ชม จักหน่อยจั่งสิตกผมว่าประมาณสี่โมงห้าโมงบ่ซั้นก็ทุ่มหนึ่งนี่แหละครับ จั่งใดก็ตกแน่นอน บรรยากาศแบบนี้ แต่ว่าแดดออกก็ดีครับท่านผู้ชมทางนี้ บ่แน่ มันมาเป็นแบบนี้มื้อวานคือกันครับ แดดก็จ้าบักแฮงเลยครับมื้อวาน จั่งใดตกแลงมาฟ้าครึ้มมา ทุ่มครึ่งสองทุ่มสามทุ่มไฟดับ สุดยอดเลย แต่ว่ายังดีครับฝนตกบรรยากาศก็เลยเย็นพออยู่อยู่ครับ นี่แหละครับ เอามาเบิ่งตัวเลขนำกันอีกสักครั้งครับท่านผู้ชมก่อนสิจบคลิปกันไป แม่ศรีครับผม หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สามตัวบน เก้าหกแปด เก้าสี่ห้า สองตัวบนล่าง แปดเก้า แปดหก เก้าสาม หกสี่ ห้าสาม ครับ นี่แหละครับ แม่ศรีบางพลีเพิ่นนำข้อมูลตัวเลขมาให้ เอฟ ซี เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับก็ขอบคุณเซียนอ่าในมื้อนี้เลยครับผมทั้งสามเซียนเนาะครับ ทั้งสอสนามบินน้ำแล้วแม่ เอฟ ซี เจดีแล้วก็แม่ตากฟ้า และสุดท้ายคือแม่ศรีนี่แหละครับที่นำข้อมูลมาแบ่งปันให้ เอฟ ซี ทางช่องครับ ขอให้โชคๆมั่นๆเด้อครับผมทั้งเซียนทั้ง เอฟ ซี ครับเอาท้ายคลิปนี้ครับอู๋นำไชยก็ต้องขอบคุณแม่ศรีอีกครั้งครับ แล้วก็อวยพรให้ทุกท่านให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงครับ มันหมานนำกันเด้อครับผม หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ เดินทางไปไสกะแคล้วคลาดปลอดภัยสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ